สามเทคนิคง่ายๆในการเปลี่ยนอาหารที่เราทานให้มาช่วยลดน้ำหนักมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาชมกัน ก่อนอื่นคุณต้องทำความเข้าใจนะครับว่า อาหารกับยาแตกต่างกันนะครับทุกวันนี้เราอยากลดน้ำหนักเราก็ไปหายาไปหาอาหารเสริมมาใช้กันนะครับแต่หมอก็บอกแล้วนะครับหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ก็บอกแล้วถ้าเราทานอาหารหลักของเราให้ครบห้าหมู่ได้นะครับออกกำลังกายบ้าง แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเราจะดูแลสุขภาพได้โดยเฉพาะในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับวันนี้ประการแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือว่าเราต้องเอ่อเหมือนกับฟังเสียงร่างกายของเราว่าต้องการอะไรไม่หิวอย่าไปทานนะครับไม่หิวอย่าไปทานทุกวันนี้หลายคนนะครับใช้ความอยากเนาะเห็นภาพเห็นอะไรต่างๆแล้วมันอยากขึ้นมาก็ไปหามาทานตามที่ร้านเขาได้ได้ได้โฆษณาได้อะไรนะครับก็ร่างกายยังไม่ต้องการแต่เราก็ไปเอาเขาเข้าไปนะครับอันนี้เป็นกันเยอะมากประการแรกคุยกับตัวเองมันอิ่มแค่ไหนนะครับหรือมันหิวเวลาไหนประมาณสักหกชั่วโมงร่างกายนะครับถึงต้องการอีกถ้ามันไม่ถึงเวลานั้นนะ สองถึงสาม ชั่วโมงมันหิวแล้วลองไปดูในมื้ออาหารนะว่าเราทานข้าวมากไปไหมโปรตีนมากไปไหมเออไม่ใช่นะครับคาร์โบไฮเดรตมากไปไหมหรือว่าจะเป็นน้ำตาลมากไปไหมในมื้อต่อไปเราก็เสริมด้วยโปรตีนแต่ว่าไปลดนะครับลดข้าวลงไปนะครับเพิ่มเนื้อลงไปอีกนิดนึงเพื่อทำให้เราไม่ต้องหิวบ่อยนะครับถึงเวลาถึงค่อยทานร่างกายมาบอกว่าเราหิวแล้วถึงค่อยทานเออหรือไม่บางทีเราทานข้าวมากไปเอ่อน้ำตาลมากไปทำให้นอนไม่หลับไหมเกิดความเครียดไหมนะครับอาจจะทำให้เราเกิดสารบางอย่างหลั่งออกมาให้เราหิวอีกอย่างนี้นะครับประการแรกคือคุยกับตัวเองคุยกับอาการต่างๆประการที่สองอยากจะให้เราได้คิดก่อนนะครับก่อนที่เราจะทานว่าที่เราทานเนี่ยมันอะไรมากกันเกินไปอะไรน้อยเกินไปดูในจานอาหารข้าวเยอะไปไหมนะครับข้าวมันเกินทัพพีหนึ่งไหมนะครับหรือว่ามี พวกน้ำตาลเยอะไปไหมหวานเยอะไปไหมนะครับแป้งเยอะไปไหมนะครับอันนี้ลองลองดูก่อนนะคิดก่อนนะอะไรควรจะมากอะไรควรจะน้อยให้ได้ทั้งห้าหมู่นะในปริมาณที่พอเหมาะพอควรประการสุดท้ายก็คือว่าให้เราลองศึกษาดูว่าอาหารหลักห้าหมู่ที่เขาบอกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วควรจะทานอะไรเข้าไปแค่ไหนอย่างไรศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับอย่าใช้แต่ยาอย่างเดียวเพราะว่ามันไปตกที่ตับที่ไตปัญหาลดความอ้วนก็แก้ไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับมันก็จะกลับมาอีกมีโยโย่บ้างแต่ถ้าเราคุมอาหารได้นะครับให้ได้ครบห้าหมู่ ให้ครบจริงๆนะครับเขาจะช่วยได้ในร่างกายของเราจะไปลดความอ้วนได้ลองไปดูหมวดไหนช่วยได้นะครับ ไขมันดีไปขับไขมันเลวออกไปได้แบบนี้นะครับแล้วก็ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะคลิปแบบนี้ รบกวนนะครับช่วยกดหัวใจนะครับกดคอมเมนต์แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยผมจะได้นำเสนอคลิปดีๆแบบนี้นะครับเรื่องราวของสุขภาพมาบอกกล่าวอีกวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ